เออ เราก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะ รู้จักกันตั้งแต่เทอมหนึ่งจำได้ครั้งแรกอ่ะจำได้ไหมที่มัดผมให้เราอ่ะ ตอนเข้ามาแรกๆอ่ะ เออ ตอนนั้นแหละ ไม่รู้นะว่ารู้จักได้ไง ตอนนั้นอ่ะ คิดว่าเธออ่ะเป็นคนที่ดำมากเลย ขี้เหร่ด้วย อืม จัดไปนะ เราไม่ได้ว่านะ แค่ชมเฉยๆโอเคแล้วอืม
ตีครับผม ตีครับตี นู่นนะครับคู่กรณีตีไม่ยั้งนะครับโอ้โห จะใช้ฟันเจาะได้ได้เลย
Happy Birthday นะเมย์มีความสุขมากๆนะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เรียนก็เกรดเอทุกวิชา และขอให้รักกับจอยไปนานๆ เป็นเพื่อนที่ดีของทุกคนนะ เออ เราก็มีใครบางคนจะมาอวยพรด้วย
เมย์มีความสุขมากๆนะ Happy Birthday
ค่ะ
วันเกิด
โอเค
bye
เข้าใจนะเมย์บ๊ายบาย แค่นี้แหละ